ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รอบนี้เนี่ยอย่ามาสุ่มเจ้าตัว Silent Salt การันตีรอบที่สองกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มสุ่มเนี่ยผมเพิ่มเติมข้อมูลก่อนก็คือ กว่าที่คลิปนี้จะลงเนี่ยเหมือนตัวระบบ Boss Rush กับตัว b i z จะเข้าเกมแล้วนะครับ ซึ่งในสองกิจกรรมเนี้ยนะครับ มีเพจนะครับผมเพจมาเช็คเนี่ยเขาสรุปไว้ว่าเอ้ยสองกิจกรรมเนี้ยแจกหิน Silent Salt เนี่ยรวมกันเนี่ยน่าจะตกที่ประมาณยี่สิบหกก้อน เยอะนะครับ ยี่สิบหก ก้อนอ่ะคือแบบยี่สิบหกก้อนนี่ตัวกว่าๆครับแล้ว Silent Salt ตัวนึงตั้งกี่บาทอ่ะโอ้แล้วเกมแจกปั๊มมากนี่ยังไม่รวมที่เอ้ยแสงที่เราจะได้จนการันตีอีกใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยผมว่า Silent Salt เนี่ย น่าจะมีแบบหลายๆคนที่แบบว่าเอ้ยเก็บแบบชิวเก็บแบบถ้าเก็บจากกิจกรรมครบอะทุกอย่างอะน่าจะขึ้นสองดาวได้ไม่ยากมากนะมีโอกาสขึ้นสองดาวอยู่นะครับแต่ส่วนเราตอนนี้เรายังไม่สองดาวเลย สามสิบแปดทับสี่สิบ เดี๋ยวมาสุ่มเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หลังจากคลิปแรกที่ผมสุ่มไปผมก็เอา Silent Salt หนึ่งดาวเว้ย ไปไต่ arena เออว่ะเก่งจริงนะครับผมไต่จนขึ้น top สามสิบอะแล้วก็เออไม่ได้กดตัวต่อมันก็เลยไหลลงมานะครับเออก็อือหือขนาดหนึ่งดาวขนาดนี้ถ้าหกดาวจะขนาดไหนนะครับ <laughs> พูดให้เป็นลางก่อนไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ ถ้าเราอิงจากย้อนรอยผลประกอบการในคลิปแรกคลิปแรกเราได้หนึ่งตัวก่อนการันตีแล้วก็ได้หินมาน่าจะ สามหรือสี่ก้อนนี่แหละก่อนการันตีนะครับรอบนี้แน่นอนเราหวังหนึ่งตัวต่ำๆแล้วแล้วก็นี่ ก่อนที่จะส่งอีกนิดนึงเพื่อลูกรักนะผมไปทำบิสกิตใหม่ให้ตัวนี้เลยนะเป็นเพิกเฉยลดเสียหายนะครับเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับ ผมทำให้เจ้าตัวนี้ทำชิ้นใหม่ให้เขาเลยนะหมดแป้งเยอะมากเลยปกติผมจะไม่ค่อยทำบิสกิตอะไรนะเท่าไหร่อันเนี้ยผมทำชิ้นใหม่ให้เขาเลยนะครับ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด นะครับแบบว่าเออกูลงทุนกับมึงมากเลยนะ Silent Salt นะครับกูใส่มึงเต็มมากเลยนะเหลือแต่ดาวแล้วแหละ <laughs> บิสกิตนี่สุดมาก ห้าสิบแปดจุดเจ็ด นี่ก็ถือว่าเยอะเออสำหรับสาย arena นะครับสำหรับเพิกเฉยนะ let's go เดี๋ยวเราการันตี สองหมื่นห้าพัน แล้วคลิปนี้คือผมมีแสงเนี่ยเผื่อๆเกินมามันเติมมาแล้วมันติดมาก็คือแบบที่จะเติมหลายรอบอะก็เลยเติมกับร้านคุกกี้แลนด์สปอนเซอร์ช่องเราไว้ทีเดียวแต่เดี๋ยวเราแบ่งเป็นสองคลิปนะครับ ต้องไปหาเพิ่มด้วยแหละมันอุ้ยมาเลยว่ะสามก้อนอัพก่อนอัพโหเปิดมาก็ลางดีแล้วว่ะ นี่จึ๊บจึ๊บนี่ครับตอนนี้เรามีออร่าบนหัวเพิ่มแล้วตอนแรกไม่มีนะมีแพ็คเด้งอันนี้เดี๋ยวผมไปจัดกับร้านคุกกี้แลนด์เหมือนกันต่อครับ หนึ่งตัวไปเลยไปโชว์ให้เขาดูหน่อยว่าพลังของลูกรัก คุกกี้รสเกลือกับเกลือเงียบเนี่ยเป็นตัวที่ทำผมหลอกหลอนมาก ไอ้รสเกลือเนี่ยตอนมันเข้า OvenBreak ไม่เท่าไหร่ เพราะว่า OvenBreak เนี่ยกาชามันไม่หนัก แต่เกลือเงียบเนี่ยนะครับค่อนข้างชื่อมันน่ากลัวนะครับ <laughs> ชื่อมันก็หลอกหลอน ผมลงคลิปแรกไปนะ โอ้คอมเมนต์บอกกันตับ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 เลยโอ้ยพี่หนูเกลือมากบาบาบาอะไรอย่างนี้แต่ เราจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เราแบบว่าเราต้องสวนกระแส เราต้องไม่เกลือเฮ้ยโหโยนมาสองพิมพ์ขนาดนี้ ถ้ามันไม่ออกเนี่ยใจร้ายนะครับ ใจร้ายนะครับ อย่ามาเป็นคนใจร้ายกับเรานะครับ เกลือเงียบ เกลือเงียบ silent salt silent salt ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยยังไม่มายังไม่มา อันน่ายังไม่มาครับเฮ้ยจะ เฮ้ยจะ เฮ้ยเฮ้ยมาครับ พิมพ์แรกเป็นเป็นเป็น รอบแรกมาเลยโอ้ นี่ หลังจากที่ผมเกลือ Beast มาทุกตัว ตัวนี้แหละครับเฮ้ย Burning ไม่นับไหม Burning นะว่าเกลือ Burning ผมว่านับว่าไม่เกลือนะไม่เกลือก็ไม่เกลืออ่ะเกลือ Beast ผมเกลือ Beast ระดับ Beast มาแล้วสามตัวนะครับอ่าตัวนี้อ่ะอย่างน้อยโอเคหน่อยเว้ย นี่ ไม่ใช่โอเคดีเลยแหละมาหนึ่งตัวก่อนการันตีอันน่ะ มาแล้วหนึ่ง ยังเหลืออีกหนึ่งพิมพ์เฮ้ยไม่แน่นะอาจจะโชว์สองตัว สองตัวในโลเดียวโชว์ให้เขาดูหน่อย โชว์ให้เขาดูหน่อยแต่มันมีตำนานแล้วว่ะโดเอลมันสร้างตำนานแล้วว่ะตัวนี้อีกตำนานนี้ก็จะยากหน่อยนะ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ยผมตาน้ำตาไหลกันแล้วแม่เอ้ยโอ้ โอ้โห โอ้ ผมช็อกมาก เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ย <laughs> อย่างน้อยผมเคลมได้นี่เป็น Beast ตัวแรกที่ออกสองตัวในหนึ่ง roll ของไอดีผม Burning Spike ก็ไม่ขนาดนี้ <laughs> ไอ้ สุดยอดเหลือเกินว่ะเพิ่งสี่สิบเพิ่งสี่รอบเอง โอ้โห คือตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องโอ้โหผมว่าอย่างนี้ ตอนแรกอะแผนผมนะ สารภาพเลยแผนผมตอนแรกอะครับผมกะว่าเออเราสุ่มอันนี้หกการันตีใช่ไหม น่าจะจบได้สักประมาณห้าดาวเกือบหกแล้วก็พอไว้ก่อน ถ้า ถ้ามาสามตัวกับการันตีนะผมก็เอาตัวนี้หกดาวแหละแต่ จะไม่ได้เอาแบบตอนตู้จบเพราะว่าตอนที่ตัวเนี้ยตู้จบอะ มันถึงจะสุ่มตัวพิมพ์ตัดได้ไงถ้าตอนตู้อยู่ผมสุ่มพิมพ์ตัดไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย กดเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าข้อตกลงเรา เอ็ม เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู เรายังเหมือนเดิม ก็คือถ้าได้สามตัวกับการันตีนะ เดี๋ยววันที่ตู้นี้เข้าอ่ะ เดี๋ยวผมจะจัดหกดาวนะครับ ผมจะคำนวณให้มันแบบเป๊ะมากในการทำขึ้นหกดาวนะครับ เออแต่เจอกัน ตอนแรกกะจะเอาแค่ห้าดาวกว่าๆแล้วแบบว่าเออรอมันเข้าตู้ข้างนอกแล้วได้อะไรเงี้ยนะครับแบบว่าใช้เพชรอะไรเงี้ย แล้วแบบค่อยๆรอหลายๆแพทหลายๆแพทไป แต่คือถ้ามันมาเร็วขนาดนั้นนะ เอออย่าไอ้หกการันตีนะอย่าได้เจอกันแบบจบที่หกดาวเลย ถ้าคือถ้า ถ้าผมได้สามตัวกับการันตีนะครับ มาวะ ผมกะว่าน่าจะเอาสักห้าดาว ห้าดาวก่อนที่จะตัวไอ้นั้นอะเข้ามา เออ ตอนเซตลิลี่เราก็จะได้ประหยัดในส่วนนั้นแทน ปึ๊บ อือหือ มาครับลูกพี่ สามตัวเปล่า เฮ้ย มีสิทธิ์ที่จะ ตัวนี้จะสามตัวกับการันตีนะ เอาเข้าจริงนะ เฮ้ย ไม่แน่นะครับ สามตัวจะมีอยู่จริง <laughs> มีอยู่จริงวะเนี่ย มาเปล่า โชว์ให้เขาดูหน่อย ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย โอ้โห โยนมาสามพิมพ์อย่างเงี้ย มันต้องออกตัวหนึ่งแล้วป่ะ เชื่อผมไหม สามตัวถ้ามันไม่ออกอ่ะ ผมว่าใจร้าย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เอ้ย เขาจะเกก็ใจดีกับเรา ใจดีกับนี่ แฮชแท็กคนอื่นเกลือแต่ซันนี่ไม่เกลือ นี่ นี่ เอาว่าพิมพ์แรก พิมพ์แรก พิมพ์แรกยังไม่ใช่ อันนี้รสนมป่ะ เอาไปพิมพ์เอาน้ำตาลหิมะข้ามไปก่อนนะครับ อ่า อันแรกยังไม่ใช่ อันสองอ่ะ อันสองอ่ะ อันสอง ตึ๊บตึ๊บ เอาวะ อันสอง มาไหม มาไหม ยังไม่มาครับ ยังไม่มา โอ้ย ผมเผลอสคริปต์เร็วไปหน่อยว่ะ อยากจะลุ้นน่ะ ไออันสุดท้ายอ่ะ ผมไม่ได้ลุ้นเลย ได้ไปไมเลนมาครับ เฮ้ย ออกมาเป็น ออกมาเป็น ตึ๊บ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  อือหือ รับครับ รับมาก่อน ยาว อุ้ย รอบนี้สุ่มเหนื่อยเลย เพราะว่าดวงมันดีนะครับ นั่นไง <laughs> ดวงดีอีกแล้ว ดวงดีอีกแล้ว หนึ่งพิมพ์ หนึ่งพิมพ์ let's go สามตัว ยังไม่เคยมีบีสตัวไหนที่ได้สามตัวก่อนการันตี เอาไว้ ลูกพี่เราจะเปิดเป็นตัวแรกก็นะ เปิดประเดิมหรือเปล่านะ เปิดประเดิมหรือเปล่านะ เปิดไหม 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 ยัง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  อ่า ได้มาเป็นน้องจิ้วจิ้ว เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้ออกถี่จัด เพิ่งการันตีรอบที่สองเองนะพี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กิจกรรมบิสเลกับตัวบอสซัสแจกหินอีก โอ้โห ผมไปแลกตรงนั้นอีกเยอะนะครับ คือตอนนี้เนี่ยอย่างไรไซเลนซอสเราแบบสามดาวสบายมาก ผมคิดว่าสี่ดาวก็ไม่น่าจะยากนักนะครับ โอ้ว่ะ รอบนี้คือหมดน้อยนะ ดวงเราดีมากนะครับ เออ แป๊บนึงนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำนี้ได้วะผมลืมอะ ลืมดูว่ามีกี่พิมพ์ หนึ่งพิมพ์ อุ้ย ยังไม่มาครับ ผมย้อนรอยนิดนึงคือก่อนที่จะอัดคลิปนี้เนี่ยผมไปเติมแพ็คอะไรมานะครับ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ผมไปซัดแพ็ค น่าจะแพ็คอันนี้นะครับนี่อันนี้มาสามแพ็คแล้วก็ แนะนำธาตุมืดสามแพ็ค แล้วก็รวมมิตรเหมา เออแล้วก็แต่แผ่นเนี้ยครับผมยังไม่ได้กดแพ็คใหญ่เลยนะสักแพ็คและแบบดาวขนาดนี้แล้วอะยังไม่ได้กดแพ็คใหญ่แต่จะสามดาวแล้วอะคือสุดมากดวงเราสุดมาก สมมติรอบนี้การันตีได้อีกยี่สิบแล้วก็หินจากนั่นจากนี่ได้อีกประมาณยี่สิบกว่าก็ขึ้นสามดาวสบายมากแต่ เป้าเราไกลกว่านั้นไงเป้าเป้าเราไม่ได้จะเอาจบสามดาวสี่ดาวซะหน่อยมันก็ต้องเกือบเกือบห้าไหม จริงๆเนี่ยถ้าให้เป๊ะสุดเนี่ยควรจะจบที่ห้าเนาะเพราะว่าอุ้ยแหลกๆนี่ผมก็นึกว่าออกออกมาหนึ่งก้อน มาหนึ่งก้อนแหลกๆอุ้ยยังไม่มาครับเพราะว่าห้าไปหกผมจำไม่ได้ใช้ร้อยยี่สิบหรือร้อยสี่สิบ ซึ่งไอ้อันนั้นเราหกการันตีเนี่ยมันจะได้ร้อยยี่สิบเดี๋ยวชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ต้องมีออกระหว่างทางบ้างเพราะว่า Eternal เอาก็จริงนะ Eternal เนี่ยไอตอนนี้ผมก็ได้มาหลายตัวอยู่น่าจะสองตัวเลยมั้ยไอจากพิมพ์แดงอ่ะเออก็ถือว่าดวงดีอยู่นะและและเทนซอเราสูงเยอะมันน่าจะออกมากกว่านั้นนะครับมันน่าจะออกมากกว่านั้น มารอบโอ้ยอันนี้หนึ่งพิมพ์รอบแรกเหรอ มาเลยไหมอือยังไม่ใช่ครับยังไม่ถึงคิวของเขา ยังไม่ถึงคิวของเขา ตอนนี้ร้อยสี่สิบแล้วครับร้อยห้าสิบข้ามหน่อยดิโอ้ยนึกว่าร้อยห้าสิบจะมารับมาก่อน ร้อยหกสิบครับ โอ้ยผมว่าไม่มาหรอกสคริปต์เป็นงั้นแหละนี่ ร้อยเจ็ดสิบครับ เฮ้ย มาเลยปะเนี่ย มาเนี่ยครับลุ้น ปึ๊บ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  มาไหมมาไหม สามตัวก่อนการันตีโชว์เข้าไป โชว์เข้าไปอือหือยังไม่ถึงคิวครับ โชว์เข้าไปดิสามตัวเป็นยังไงสามตัวเป็นยังไงสามตัวเป็นยังไงสามตัว สามตัวยังยังยังไม่ถึงคิวเออรอบนี้แหละครับสามตัวสามตัวโอ้ยัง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 โอ้นึกว่าจะเจอตำนานสักหน่อย ร้อยแปดสิบครับมาขอรอบนี้ skip อุ้ยนึกตกใจผมเห็นล็อกตาผมนึกว่าเป็นเกลือเงี้ยแม่งมีผมสลวยสวยสวยสวยเก๋เหมือนกัน <laughs> เออ ไอ อันนี้ขอดูหน่อยดิรอบนี้มาไหมผมว่ามานะ โอ้ไม่มาว่ะ จึ๊บเฮ้ยมาอีกหนึ่งก้อนว่ะเฮ้ยอาจจะเก็บหินจนขึ้นได้เลยหรือเปล่านะ อืมไม่สองเฮ้ยหินก็เยอะนะครับตัวก็เยอะหินก็เยอะ ไม่ธรรมดารอบนี้ เอาไว้ มีตาปิ๊งปิ๊งไหมเออเนี่ยแหละของจริง มาครับ เกลือเงียบเกลือเงียบเกลือเงียบ มาไหมเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บเอ้ยโอเคโอ้ยโอ้โหยังยังไม่ถึงคิวไม่ถึงคิว เออ โอ้ยยังไม่ถึงคิวครับ ถึงคิวยังอ่ะผมลุ้นนะเนี่ยลุ้นตัวตัวเก่งเลยสามตัวก่อนการันตีเนี่ยจะสักทีเถอะวะ สักทีเถอะวะ เอาวะรอบนี้นะครับสามตัวสามตัวโอ้ยไม่ใช่วะหุ่นมันมาให้เราลุ้นเยอะอ่ะแต่ไม่มาเลยตัวที่สามอ่ะขอตำนานสักทีหนึ่งเหรอวะ นี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะบีสตัวสุดท้ายแล้วนะถ้ามันไม่มีสามตัวในชีวิตผมจะไม่มีโอกาสเจอสามตัวกับการันตีแล้วนะบีสเนี่ย เฮ้ยแต่ไอ้ตู้พิมพ์ตัดแดงมันก็ยังมีลุ้นนะแต่ผมว่าก็ยากอยู่ดีนะ รอบนี้โอกาสได้มากสุดแล้วมา มาเลยพี่ชาย พี่ชายเฮ้ย รอบนี้ผมขอ skip เร็วผมว่ามาโอ้โหแม่งเป็นมิลกี้เวย์ รถไฟปูนปูน ฮึจึ๊บอืออันนี้ออกเป็นอะไรอะ โอ้ยข้ามเลยครับอ่าจบเรียบร้อย รับการันตีมา รอบนี้ยังไม่ขึ้นดาวแต่ถ้าผมไปเติมแพ็คกับร้านคุกกี้แลนด์เนี่ยก็คือแพ็คเนี้ย ก็ขึ้นสามดาวได้พอดีนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมไปเติมโอ้พลังก็จะขึ้นล้านหนึ่งแล้วนะครับเออเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมไปเติมกับร้านคุกกี้แลนด์เอ้ยมันมีกิจกรรมใช่ไหม ใช่ไหมนะที่มันอัพดาวปะอ่านี่ไงโอ้ได้นี้มา เราก็ขึ้นระดับสองก็ได้แสงฟรีมานะผมว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปคง เก็บแสงได้ไม่ยากมากโอ้โหอันนี้ต้องสี่ดาวได้ สี่พัน โอ้ได้สิบก้อน แล้วก็อันนี้ไม่มีห้าดาวนะครับไม่มี quest ห้าดาว quest พวกนี้เออน่าจะใช้เวลาเก็บอยู่นะ หนึ่งเจ็ดผมน่าใช้เวลาสัก สองสาม วันหลังจากที่อัดคลิปนี้เสร็จนะก็น่าจะน่าจะมีโหสี่ดาวก็ยากอยู่นะ ขึ้นสี่ดาวนี่ใช้เศษก็เยอะอยู่จริงเยอะทุกดาวครับบีส <laughs> เยอะทุกดาวแหละประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ